สี่ราศีชีวิตพลิกผัน ดวงการเงินพุ่ง รวยเงินรวยทอง มีโชคลาภ ข่าวดี คนเกิดสี่ราศีดวงจะดี ดีรอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ชีวิตจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ งานหนักงานเยอะ แต่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้แน่นอน เตรียมยิ้มรับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้เลย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีชีวิตพลิกผัน ดวงการเงินพุ่ง รวยเงินรวยทอง มีโชคลาภ ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภต้องเจอพายุโหมกระหน่ำแต่ยังดีที่งานจะประสบความสำเร็จดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนการเงินช่วงนี้การเงินดีมากๆ แถมมีโอกาสได้รายได้จากหลายช่องทาง ชาวราศีพฤษภทำอาชีพเสริมไปด้วยจะมีโอกาสรับทรัพย์เกินคาด ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนจะเหนื่อยมากเพราะจะมีงานเข้ามาให้คุณได้รับผิดชอบแบบไม่ขาดสาย แถมบางงานก็จะไม่ใช่งานของคุณโดยตรง ซึ่งจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่สุดท้ายงานจะสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนดวงการเงิน ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เพราะช่วงนี้งานมาก เงินก็เลยมากไปตามระเบียบ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นช่วงที่งานเยอะ แถมจะพึ่งพาใครไม่ได้อีกต่างหาก แม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จดี ส่วนการเงินในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ส่วนลาภในทางอื่นยังไม่โดดเด่น ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ช่วงนี้ชาวราศีธนูดวงการงานดีขึ้นอย่างมาก ดวงชะตาดีเหมือนปลาที่ได้น้ำ อุปสรรคปัญหาที่มีกับหดหาย ความสำเร็จเข้ามาแทนที่ แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่งานหนัก แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสำเร็จที่ได้มา ส่วนดวงการเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้หนักใจเพราะดวงการเงินของชาวราศีธนูมีเสถียรภาพดี แม้ว่าจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายบ้าง แต่กระเป๋าไม่ฉีกอย่างแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ